ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดาด้านะคะ กำลังเรียนอยู่บริหารธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ สาขาธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ สาขาธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาของแบรนด์เทียนหอมของเรานะคะ เกิดมาจากปัญหาการบุกรุกพื้นที่จากช้างป่า บริเวณรอบเขตอุทยานแห่งชาติของกุยบุรีนะคะ เราเนี่ยต้องการที่จะสร้างรายได้ แล้วก็สร้างงานให้กับคนในชุมชนค่ะทำให้เกิดเป็นแบรนด์คันธมาศขึ้นมา เพื่อที่จะชดเชยความเสียหาย แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
ชุมชนที่เราเข้าไปช่วยพัฒนานะคะ เขาค่ะได้มีการทำเทียนหอมอยู่แล้วค่ะ ในส่วนของเรื่องผลกระทบของช้างป่าค่ะ มาทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่อะค่ะ โดยการใส่เป็นรูปของช้างค่ะ เข้าไปในเทียนหอมเพิ่มค่ะ เกิดจากที่ว่าชุมชนนะคะได้รับผลกระทบจากช้างป่าค่ะ จึงอยากนำปัญหาตรงนี้ค่ะ มาเป็นเอกลักษณ์ให้กับชุมชนค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นของฝากหรือเป็นของที่ระลึกให้กับคนที่มาท่องเที่ยวในชุมชนด้วยค่ะ
ในการติดต่อของเราก็ลงพื้นที่ไปหาเขานะคะ แล้วก็พูดคุยกับเขาก่อน แล้วเมื่อเราเห็นสินค้าของเขาก็คือหนูได้เลือกเทียนหอมนะคะ ก็ลองไปพูดคุยกับทรูต่อ ก็เริ่มสร้างแบรนด์ขึ้นมาใหม่ค่ะ เพราะว่าทางชุมชนเขายังไม่ค่อยเข้าถึงช่องทางสื่อออนไลน์ อยากจะให้สินค้าของเราสามารถเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ได้ ก็เลยมีการสร้างเป็น contact ไอ จี ไลน์ หรือว่า Facebook อะไรแบบนี้ค่ะ เริ่มขั้นตอนการพัฒนาสินค้า ก็มีการไปลงหาวัตถุดิบอื่นๆ อย่างเช่นพวกแม่พิมพ์กลิ่นพวกเป็นไข่ถั่วเหลืองสามารถที่จะใช้วัตถุดิบที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม จากการที่พัฒนาสินค้าแล้วนะคะ เราก็เริ่มปล่อยลงสื่อช่องทางออนไลน์อะค่ะ ให้ลูกค้าเข้ามาเห็นมากขึ้น แล้วก็มีการสอนคนในชุมชนในการขายสินค้าออนไลน์ต้องทำยังไง ว่าต้องส่งของยังไง
ก็จะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีลูกค้าเข้ามาสอบถามสั่งซื้อเป็นจำนวนมากค่ะ ทั้งการขายทั้งผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการได้ feedback จากลูกค้าค่ะ มาปรับปรุงพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้น
ค่ะ ถ้าใครสนใจในสินค้าคันธมาของเรานะคะ สามารถติดต่อในหลายช่องทางของเราได้ค่ะ ทั้ง
ไอ จี Facebook ไลน์ Official ค่ะ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ